มาแล้วนะครับข่าวดีสำหรับพี่ๆและเพื่อนๆที่มีวุฒิการศึกษาม.6 สายสามัญขึ้นไปนะฮะตอนนี้ทางบริษัท ASM เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่วินิจฉัยภาพเอ็กซเรย์ประจำคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับก็ตอนนี้เปิดรับ 20 อัตรานะฮะจะมีสัมภาษณ์ในวันจันทร์ที่ 31 มีนาคมนะครับและอบรมวันที่ 1 ถึง 10 เมษายนนะครับอบรมเสร็จสามารถเริ่มงานได้เลยนะครับเปิดรับ 20 อัตราทั้งชายและหญิงนะฮะรายได้อยู่ที่ 579 บาทถึง 584 บาทต่อวันนะฮะก็เบี้ยขยัน 500 บาทต่อเดือนนะครับมีบ้านพักให้ฟรี 2 เดือนใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็สามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะครับก็หน่วยงานนี้นะครับลักษณะงานก็จะคอย ตรวจสอบวินิจฉัยภาพนะครับดูสารอินทรีย์สารอนินทรีย์แล้วก็ตรวจโลหะนะครับสินค้าที่จะส่งออกต่างประเทศและสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับมีพวกงาช้างหรืออะไรต่างๆนะครับที่เป็นสิ่งของผิดกฎหมายนะครับหรือว่าสารเสพติดต่างๆนะครับ ก็ดูจอวินิจฉัยภาพนะครับก็ไม่ยากนะฮะก็ สารอินทรีย์นะฮะก็จะเป็นสีส้มสารอนินทรีย์ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็โลหะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแจ้งนะครับก็จะมีช่วงอบรมนะครับอบรม10วันแบ่งเป็นภาคทฤษฎี5วันแล้วก็ภาคปฏิบัติอีก5วันนะฮะเดี๋ยว เราจะได้เรียนรู้กันในช่วงที่อบรมนะครับว่า ดูอะไรยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีตรวจสอบ วัตถุระเบิดด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะมีแบบระเบิดแสวงเครื่องมาอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็หน่วยงานนี้นะครับ รายได้ต่อเดือนจะอยู่ที่ 16,000 ถึง 21,000 บาทต่อเดือนนะฮะ ก็ในห้องพักเนี่ยก็จะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะมีเบาะนอนมีพัดลมส่วนหมอนผ้าห่มนะฮะให้ทางผู้สมัครเตรียมมาเองนะครับตอนนี้เนื่องจากไม่พอนะฮะก็จะเป็นห้องแยกชายหญิงนะฮะก็บ้านพักของทางบริษัทเนี่ยก็จะอยู่หน้าสนามบินเลยนะครับก็ในขณะ ทำงานเนี่ยเราสามารถเดินไปขึ้นรถตู้ หรือว่ารถเวียนที่หน้าสนามบินได้เลยนะครับ ก็หน่วยงานนี้นะครับชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะชุดนะ นี่ครับ ชุดเป็นเสื้อโปโลนะฮะแขนสั้นนะฮะ แล้วก็กางเกงสแล็กสีดำขายาวแล้วก็รองเท้าคัตชูนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะคุณสมบัตินะครับรับอายุตั้งแต่ 20 ปีจนถึง 40 ปีนะฮะแต่ถ้าเกินมาประมาณ 41 42 หรือ 43 นะก็จะต้องบุคลิกดีนะฮะ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับแล้วก็ผู้ชายเนี่ยทางบริษัทรับส่วนสูง160ขึ้นไปส่วนผู้หญิงรับ155ขึ้นไปนะฮะวุฒิการศึกษานะครับปวส.ขึ้นไปนะครับแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้นะครับทางผู้ว่าจ้างลดระดับวุฒิการศึกษาที่เปิดรับลงมาเหลือแค่ม.6 สายสามัญก็สามารถสมัครได้นะครับ สวัสดิการนะครับก็จะฝึกอบรมฟรีนะฮะ มีอาหารมื้อเที่ยงให้รับประทานด้วยนะครับในช่วงที่ฝึกอบรมนะฮะแต่จะไม่มีเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมนะครับใครที่อยากได้เบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมเนี่ยแนะนำให้สมัครเป็นรปภ.ประจำคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมินะฮะก็จะมีเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมวันละ300บาทเลยนะครับมีอาหารมื้อเช้ามื้อเที่ยงให้รับประทานด้วยนะครับก็เบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมจะรับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับถ้าเป็นรปภ.ในคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิและก็ดอนเมืองนะฮะ แล้วก็ มีบ้านพักให้ฟรีถึง2เดือนนะครับในห้องจะมีเบาะนอนมีพัดลมให้ส่วนหมอนและผ้าห่มให้เตรียมมาเองนะเป็นห้องพักรวมกันห้องละ 3-4 คนแล้วแต่ขนาดห้องนะฮะ เงินจะออกทุกสิ้นเดือนเลยนะครับมีเงินให้เบิกล่วงหน้านะครับงวดละ 1,000 บาทเปิดบัญชีแล้วก็ ATM ฟรี มีประกันสังคมประกันอุบัติเหตุตรวจสุขภาพประจำปีและ ทุนการศึกษาบุตรเรียนดีให้ด้วยนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเปิดรับแค่20 อัตราเท่านั้นนะครับทั้งชายและหญิงนะฮะถ้าใครอยู่ในเขตกรุงเทพและสมุทรปราการเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามากรอกใบสมัครไว้รอได้นะ แต่ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ จะสามารถเข้าบ้านพักได้นะครับก่อน1วันนะก็เขาจะสัมภาษณ์วันที่31มีนาคม สามารถเข้าหอพักของทางบริษัทได้ในวันอาทิตย์ที่30มีนาคมนะครับเข้าหอพักเสร็จก็จะรอสัมภาษณ์ในวันที่31มีนาคมจะตรงกับวันจันทร์นะครับเริ่มสัมภาษณ์กัน8โมงนะฮะ8โมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะแล้วก็จะอบรมต่อในวันอังคารที่1เมษายนถึงวันที่10เมษายนนะครับอบรมเสร็จสามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะโอเคส่วนใครที่มีวุฒิต่ำกว่าม.6 สายสามัญนะครับก็จะเป็นม.6 กศนม.3 ป.6 นะครับก็สามารถสมัครตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยได้นะครับมีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการนะครับไม่ว่าจะเป็นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าตามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองหรือจะตามหมู่บ้านก็มีตามสถานีรถไฟฟ้าก็มีนะครับจะเป็นสายสีน้ำเงินสายสีเหลืองสายสีเขียวและสายสีชมพูนะฮะโอเคก็รับทั้งชายและหญิงเช่นกันนะครับมีบ้านพักให้ตั้งแต่1เดือน2เดือนไปจนถึง4เดือนเลยนะครับตามต่างจังหวัดก็มีนะมีที่ อยุธยาสระบุรี ระยองชลบุรีกระบี่พังงาและภูเก็ตนะครับแต่หน่วยงานที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยส่วนมากจะรับเฉพาะผู้ชายนะครับ หน่วยงานที่เปิดรับผู้หญิงตอนนี้ก็จะมี ในคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ คลังสินค้าสนามบินดอนเมือง แล้วก็ตามสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู และสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะที่เปิดรับผู้หญิงอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมีหน่วยงานหนึ่งอยู่ ตามป้อมคิดเงินนะครับ อยู่โรงแรมนะครับ เอ้ย ป้อมคิดเงินแล้วก็แลกบัตรรถเข้าออกนะครับ ก็จะมีเปิดรับเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ดูกล้อง CCTV นะครับ ก็จะเปิดรับเป็นช่วงๆนะฮะ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แอดเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ แอดเป็น ID นะครับ เพราะว่าถ้าแอดเป็นเบอร์เนี่ยมันจะเต็มนะครับ เพราะว่าผู้สมัครติดต่อเข้ามาผมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ และใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มหัวใจ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ คลิปใหม่ๆ และหน่วยงานใหม่ๆ จากทางผมนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ ก่อนที่จะจบคลิป อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อน ญาติ พี่น้องที่เขากำลังตกงานว่างงานหรือหางานอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ